สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้ออะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Temperance Ten of Pentacles The Magician The Fool Two of Swords Determination Childlike Expression Fire Magic Give Love Affirmation for Acceptance โอเค สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คือไพ่มีแต่ไพ่ดีๆนะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีๆแน่นอนนะคะ เอ่อ สิ่งแรกที่เห็นเลยเนี่ย คือ อ่ะ ขอ ขอแจ้งเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน คือไพ่เนี่ยเขาบอกว่า เขาแนะนำคุณว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ ให้คุณ เปิดใจแล้วก็ยอมรับซะนะ ก็ อาจจะ คุณอาจจะยอมรับด้วยด้วยความรู้สึกของคุณก็ได้ พอฟังแล้วก็โอเค ฉันรับพลังงานนี้ พลังงานนี้เป็นของฉัน สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน ยอมรับเชื่อใจแล้วก็ปล่อยวาง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นตามกระบวนการของมันเองนะคะ หรือว่าอาจจะคอมเมนต์ อ่ะ บอกว่าอ่ะยอมรับพลังงานนี้ขอน้อมรับพลังงานนี้อะไรก็ว่ากันไปก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ทำใจให้สบายแล้วฟังนะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของ เอ่อ เงินทอง การเงินของคุณน่ะจะโฟลว์มากขึ้น คุณมีโอกาสจะได้รับเงินก้อนโต หรือเป็นมรดก เป็นสิ่งของมีค่า อ่า เป็น เป็นจำนวนเยอะอะ ไม่ใช่แบบเงินเล็กๆน้อยๆอะค่ะ หรือบางคนอาจจะได้เป็น เอ่อ บ้าน เป็นอสังหา เป็นที่ดินอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสได้แบบ แบบฟลุกๆแบบงงๆด้วย หรือไม่ก็ มันเหมือนกับว่า มันก็ไม่ฟลุกหรอก มันเหมือนเป็น เป็นอะไรที่ควรจะเป็นของคุณแหละ หรือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย คือ ไอ้คำว่างง มัน มันจะเป็นในลักษณะที่ว่า อ่ะ สมมุตินะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะมีพี่น้องสักห้าคน มีพี่น้องห้าคน แล้วคุณอาจจะเป็น เอ่อ ลูกคนที่สาม ซึ่ง มีมรดก เป็นทรัพย์สิน หรือว่าเป็นบ้าน เป็นอสังหาอะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ดิน ควรจะได้ คนที่ควรจะได้อะ ควรจะเป็นลูกคนที่หนึ่ง ใช่ไหม ลูก ลูกคนโตก่อน ที่มีโอกาสหรือไม่ อ่ะ ก็ลูกคนรองอะไรอย่างเงี้ย ที่มีโอกาสจะได้อะ แต่ว่าอยู่ๆมันข้ามมาที่คุณเลย ซึ่งคุณเป็นลูกคนที่สาม อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมรดกมันถึงมาตกอยู่ที่คุณ อย่างเงี้ย เป็นต้น เป็น เป็นแบบเหมือน เหมือน เอ่อ มันอาจจะไม่ตามกฎเกณฑ์ซะทีเดียว แต่ว่าคือถามว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ไหม มี เพียงแต่ว่า เอ่อ คุณอาจจะนึกไม่ถึง คือในเรื่องของมรดก อ่ะ ลูกๆก็ควรจะได้ทุกคน เพียงแต่ว่าไอ้มรดกชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นโต คนที่ควรจะได้ควรจะเป็นพี่คนโตไหม เพราะว่าเป็นคนที่แบบอาจจะต้องดูแลน้องๆ หรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นคนที่อายุเยอะสุด อ่า เป็นต้น แล้วก็คุณก็คิดว่าคุณก็คงจะได้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นว่าคุณได้ ไอ้สิ่งที่ ที่มีค่าหรือมีมูลค่ามากๆอย่างเงี้ยค่ะ มา มาตกอยู่ที่คุณน่ะ อ่า อย่างเงี้ยเป็นต้น นึกออกเนาะ มัน มันจะเป็นอารมณ์นั้น อืม แล้วก็บางคนอาจจะถ้าถามในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะมีสิทธินะ แต่ณตรงนี้เราก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าบางคนเล่นอยู่แล้วหรือว่าชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็น เป็นนักเสี่ยงโชคนะคะ ถามว่าช่วงนี้มีโอกาสไหมก็ดูจะมีโอกาสเพราะมันจะเป็นเหมือนลาภลอยเป็นอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆเป็นอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะอ่ามีโอกาสได้อยู่เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็น เป็นจังหวะเป็นโชคดีในเรื่องของการเงินแล้วกันเรียกว่าหยิบจับอะไรก็ค่อนข้างจะเป็นเงินเป็นทองอะนะ อืม แล้วก็การเงินหมุนได้ดีคล่องตัวนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของแบบว่าเงินเข้าดีแต่ว่ามันก็ไหลออกดีเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการยับยั้งชั่งใจของคุณด้วยอืม เพราะว่า คุณมีโอกาสจะได้รับเงิน เยอะอะจำนวนเยอะนะคะอาจจะมาจากการทำงานด้วยอาจจะมาจากลาภลอยด้วยหรืออาจจะมีมรดกตกทอดหรือเงินอะไรเงินโบนัสอะไรแบบเนี้ย เป็นต้นนะแล้วแล้วมันจะทำให้คุณแบบ มีความมั่งคั่งมากขึ้นมีความเอ่อโฟลว์ในเรื่องของการเงินมากขึ้นคุณก็อาจจะเพลินในเรื่องของการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้ระมัดระวังแล้วช่วงนี้มันจะมีความรู้สึกที่ว่าคุณจะมีความรู้สึกประมาณว่า อยากนู่นอยากนี่มันจะมี passion กับสิ่งต่างๆมากมายเดี๋ยวอยากเที่ยวเดี๋ยวอยากทำนู่นทำนี่อยากทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรแปลกๆอยากลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนคิดที่จะทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือมันมี passion หลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย บริหารจัดการให้ดีนะ มันมีเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่าถ้าคุณไม่บริหารจัดการให้ดีอ่ะมันก็ หมดเร็วได้เหมือนกันนะคะอ่ามันก็สลายหายไปได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆทำนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วช่วงนี้มีเรื่องที่จะเตือนคุณนิดนึงก็คือในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนหรือความมุทะลุความแบบเอ่อทำอะไรที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอ่ามันจะมีอารมณ์นั้น คุณจะมีอารมณ์เหมือนแบบเด็กๆที่ ทำอะไรตามใจตัวเอง นึกอยากทำก็ทำอยากเล่นก็เล่นอยากสนุกก็สนุกเต็มที่แล้วก็ไม่ค่อยแคร์ใครไม่ไม่คิดอะไรไม่วางแผนอะไรให้รอบคอบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้ามันเป็นเรื่องที่ ซีเรียสจริงจัง ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยดีกับตัวคุณ หรือในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ ถ้าประมาทเกินไปทำอะไรที่เสี่ยงเกินไป มันก็อาจจะไม่ดีกับตัวคุณนะ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของคำเตือนในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆคิดหน่อยนะ อย่าแบบมุทะลุดุดัน อย่า อย่าใจร้อน อย่าผลีผลามจนเกินไปนะคะ อ่า เอ่อบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางไกล ไปต่างที่ต่างถิ่น บางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศ บางคนอาจจะได้ไปต่างจังหวัดนะคะ เป็นไปได้ทั้งเดินทางไปเรียนไปทำงาน หรือว่าอ่ะบางคนอาจจะได้ไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆไปเที่ยว แต่เราเห็นในเรื่องของการเดินทางขึ้นมานะ และการเดินทางเนี้ยมันดีกับตัวคุณ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นบางคนอาจเดินทางไปเรียน แน่นอนมันก็ดีในเรื่องของการได้ความรู้ บางคนเดินการไปทำงาน ไปทำงาน มันก็จะทำให้คุณได้มีโอกาสเปิดโลก เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ connection ใหม่ๆ หรือว่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ได้เงินมากขึ้น เยอะขึ้น อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ หรือว่าบางคนแค่ไปเที่ยวอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณได้เปิดโลก ได้ไอเดียใหม่ๆ อะไรมา มาใช้กับชีวิตของคุณน่ะ หรือบางคนอะไปเที่ยวแล้วได้ไอเดียกลับมา ทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ แต่ไม่ว่า จะไปในรูปแบบไหน คือการเดินทางณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ยมันดีกับตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ อืม แล้วบางคนอาจจะได้เดินทางแบบงงๆด้วย คือบางคนไม่ได้มี plan อะไม่ได้มี plan เอาไว้ว่าเออฉันจะไปเที่ยวหรือจะไปอะไรที่ไหน ก็ไม่ได้คิดเอาไว้แต่อยู่ๆอ่ะ มีโอกาสได้เดินทาง อืม เช่น เอ่อ ที่ทำงานอาจจะแจ้งว่าอ่ะเดี๋ยวคุณต้องไปดูงานที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ส่งคุณไปเป็นต้นนะคะ หรือว่าอ่าอยู่ดีๆอ่ะเพื่อนมาชวน เพื่อนเตรียมจะจองอะไรไว้ละอ่ะไปก็ไปอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับคุณไม่ได้คิดไม่ได้ plan อะไรไว้ล่วงหน้ามากมาย แต่จังหวะมันได้ อยู่ๆก็ได้เดินทางอย่างนี้เป็นต้น เอ่อ ถ้าใครที่คิดจะแต่งงานสร้างครอบครัว มีโอกาส นะคะ มีโอกาสได้แต่งงงแต่งงาน มีโอกาสได้สร้างครอบครัว ที่มั่นคง มีโอกาสเริ่มต้น เอ่อ สร้างครอบครัวใหม่นะคะ มีชีวิตใหม่ เริ่มต้น คำว่าเริ่มต้นเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าเราออกจากครอบครัวนึงไปสร้างครอบครัวของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการแบบเริ่มต้นสร้างครอบครัวของคุณขึ้นมาใหม่ เรื่องความรักก็โดดเด่นนะ คือถ้าถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ย ถ้าอยากแต่งงานมีโอกาสได้แต่งงาน อยากมีครอบครัวมีโอกาสได้มีครอบครัวนะคะ หรือถ้าใครที่แต่งงานอยู่แล้ว แล้วอยากมีลูกมีโอกาสมีลูกด้วยนะคะ เพราะมันมีไพ่แบบการเริ่มต้น เอ่อ การกำเนิดเกิดใหม่นะคะ มีเรื่องของเด็กขึ้นมา อ่า แล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ หรือว่า อ่า บางคนอาจจะเป็นลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะทำบุญ อ่ะ ถ้าคุณอยากจะทำบุญ อยากจะเสริมดวงก็ เอ่อ ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับ เอ่อ สัตว์เลี้ยง สัตว์ต่างๆนะคะ หมาแมว ช้าง อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะ อืม จะดีกับตัวคุณ จะเสริมดวง เอ่อ จะเสริมดวงคุณนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่โสดอยู่ มีโอกาสได้เจอ ได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสได้รับความรัก นะ เพียงแต่ว่าคุณน่ะจะต้องเอาตัวเองออกไป ออกไปข้างนอก อย่างที่บอกอะ ต้องไปเที่ยว ต้องเดินทาง ต้องออกไปต่างที่ต่างถิ่น มีโอกาสได้เจอจากการเดินทางนะคะ เอาตัวเองออกมานอกบ้านบ้าง แล้วคุณจะมีโอกาสได้เจอ คือถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปอะ ยังไงก็ได้เจอ อ่า คนโสด ถ้าอยากมี คุณก็ต้องเอาตัวเองออกจากบ้าน เอาตัวเอง ออกไปอยู่ในสังคมใหม่ๆบ้างนะคะ อันมีข้อแนะนำนิดนึง คุณอยากได้คนแบบไหน คุณก็เอาตัวเองไปอยู่ ในที่แบบนั้น ในสังคมแบบนั้น สมมุติคุณ ไม่ชอบผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบเที่ยวเก่ง ปาร์ตี้จัดๆ แต่คุณ ไปผับไปบาร์ คุณก็จะเจอแต่คนแบบนั้นนะ ถ้าคุณอยากได้คนที่แบบว่า เอ่อ อยู่ติดบ้าน เอ่อ ไม่เที่ยว ไม่ ไม่ ไม่ติดสนุก ไม่รักสนุกจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง ไปหาในที่ที่แบบว่า เอ่อ คนที่เขาไม่ค่อยเที่ยวกันน่ะ เขาจะอยู่กัน คือถ้าคุณไปผับไปบาร์ มันก็มีโอกาสสูง คือเราไม่ได้มองว่าคนที่ไปผับไปบาร์ทุกคนจะแบบเป็นคนที่เป็นนักเที่ยวนะคะ เพราะว่าไอ้อย่างเราเนี่ยบางทีก็ไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดเที่ยว เราติดบ้านมากกว่า แต่ก็จะเป็นแบบบางโอกาสอย่างเงี้ย ไป เอ่อ ไปกับเพื่อน ไปฉลองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นานๆไปที ซึ่งถามว่าคนแบบนี้มีไหม มี คุณอาจจะเจอก็ได้ แต่ การที่ถ้าคุณไปร้านเหล้า ไปผับ ไปบาร์ ไปเที่ยวสถานที่อโคจรต่างๆ หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ย โอกาสที่คุณจะเจอคนแบบไหน ก็คนที่เขาไปเที่ยวที่แบบนั้นบ่อยๆอ่ะ มันก็มีมากกว่า หรือคนที่ชอบเที่ยว เป็นนักเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเจอคนแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากได้คนแบบเรียบร้อย อยู่ติดบ้าน เป็นคนแบบ เอ่อ ไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ ไม่ค่อยสังคมจัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่เหมาะที่จะไปที่แบบนี้ เออ ถ้าคุณอยากได้คนแบบใจบุญสุนทาน คุณอาจจะต้องแบบอ่ะไปเข้าวัด หรือว่าอ่ะคุณมีความสนใจอะไร คุณอยากได้คนที่สนใจอะไรเหมือนเหมือนคุณ คุยกันรู้เรื่อง คุณก็ไปทำกิจกรรมนั้นๆของคุณ เอาตัวเองออกไป บางคนอ่ะชอบดำน้ำอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปเจอเขาในสถานที่ที่แบบว่า เออ คุณไปดำน้ำแล้วเจอกันอย่างเงี้ย ไปเที่ยวในที่เดียว ในที่ที่ชอบเหมือนเหมือนกัน มีความสนใจคล้ายๆกัน คุณชอบอะไร คุณสนใจอะไร คุณอยากได้คนแบบไหน คุณไปที่นั่นนะคะ จังหวะนี้แหละ อืม ถ้าใครโสดอยู่ อยากมีคู่ อยากมีแฟน เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คุณอยากจะเจอคนแบบนั้น คุณจะมีโอกาสได้เจอ เข้าใจเนาะ <laughs> คือสนใจแบบไหนก็ไปเลยนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจแบบชาวต่างชาติ ถามว่ามีโอกาสไหมมีนะ ใครอยากได้แฟนเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสนะ แต่ว่าคุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะ คือในเรื่องของผสมภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเออคุณอยากได้ชาวต่างชาติ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศเลย หรือในเมืองไทยเนี่ยชาวต่างชาติก็เยอะแยะเหมือนกัน แต่คุณก็ต้องอยู่ให้ถูกจุด แล้วเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวให้พร้อม นะคะ บางทีจังหวะเนี่ย จังหวะจะมาก็มาเองนะคะ ถ้าคุณพูดไม่ได้ มันก็จะเสียโอกาสตัวคุณเอง คุณสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเสียโอกาส ก็ได้ ถ้าคุณอยากได้คุณก็ทำตัวเองให้พร้อม อยากได้แบบไหนก็เตรียมตัวในด้านนั้นๆให้พร้อมนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอจังหวะ ดวงมันมาแล้วเนี่ย อืม แต่ถ้าตัวคุณไม่พร้อมเนี่ย มันก็ช่วยไม่ได้ มันก็จะผ่านไป ก็อาจจะต้องรอจังหวะ ครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเอ่อ ระบบภายในนะคะเอ่ออวัยวะ สืบพันธุ์นะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ ความร้อน เช่นร้อนในหรือว่าเป็นไข้ เป็นหวัด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความร้อนด้วยนะ อันเนี้ยต้องต้องระวังนะคะ เอ่อแล้วก็ เอ่อมีเรื่องอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากความโลดโผนจนทะยานของคุณในช่วงนี้ เพราะอย่างที่บอกไปอะพลังงานของคุณในช่วงนี้มันมีความแบบประมาทไม่ระมัดระวัง หรือว่ามีเอ่อ ความพลุ่งพล่าน เหมือนแบบเด็กๆอะที่แบบว่าใสๆซนๆอะไม่ไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความแบบ มุทะลุ แล้วก็ อาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่าชอบความตื่นเต้นท้าทายทำอะไรที่มันแบบตื่นเต้นสนุกสนุกอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการระมัดระวังตัวนะคะอ๋ออีกเรื่องนึงก็คือว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเรื่องของการที่ เป็นเรื่องสำคัญอะเป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสมากๆ เช่นการเซ็นสัญญา หรือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย เรื่องอะไรที่เป็นทางการมากๆเงี้ย คุณต้องระมัดระวังให้มากนะ เพราะว่าเอ่อ ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ยในช่วงเนี้ยมันดูเหมือนกับว่าคุณคุณไม่ค่อยคิดอะไรมากมาย คุณอาจจะประมาท คุณอาจจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไปอ่ะ และอาจจะถูก หลอกลวง ถูกโกงหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ คือต้องคิด คือมันมีพลังงานขึ้นมาเตือนในเรื่องของการตัดสินใจ อืม กลัวแค่คุณจะตัดสินใจผิดพลาดก็เท่านั้นเอง แต่ว่าเอ่ออื่นๆเนี่ย จริงๆเราไม่เห็นพลังงานในด้านลบสักเท่าไหร่นะคะ อืม ก็ ก็ไม่ถึงขั้นกับว่ามีแนวโน้มที่จะต้องถูกหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันก็จะต้อง save ตัวเอง ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฟังอย่างนี้ ฉันก็ไม่ต้องแคร์อะไรละ ดวงฉันดี ฉันไม่ต้องสนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้นะคะ บางเรื่องคุณต้อง save ตัวเองด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ